สำหรับสินค้าที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับเรียกว่าสายรัดอเนกประสงค์ทั่วไปนะครับใช้สำหรับงานขนาดเล็กรถบรรทุกขนาดเล็กนะฮะไปจนกระทั่งถึงรถขนาดกลางได้นะครับก็เป็นขนาด 25 มิลนะฮะหรือ 1 นิ้วนะฮะรับหนัก 1 ตัน นะส่วนความยาวเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ 1 เมตรไปถึง 20 เมตรนะวิธีการใช้งานนะเริ่มแรกก็คือเราจะเกี่ยวสายปลายของตะขอ ด้านสั้นนะไปที่ห่วงล็อกนะของรถบรรทุกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะส่วนปลายด้านยาวก็เกี่ยวไปที่ตำแหน่งล็อกอีกด้านหนึ่งนะฮะจากนั้นอ้อมปลายสายมารัดกับชิ้นงานหรือว่าสินค้าที่เราต้องการบรรทุกขนส่งเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่นะฮะจังหวะที่ใส่นะฮะเราก็จะใช้ปลายสาย สอดเข้าไปในช่วงนี้นะฮะ ดึงสายออกมานะฮะ ดึงสายไปจนกระทั่งพอตึงมือนะฮะไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าตึงมากมายนะฮะหลังจากใส่สายเข้าไปในช่องสล็อตเรียบร้อยนะฮะเราก็จะทำกันโยก เราจะล็อกจนตึงนะฮะจบแค่นี้สำหรับชุดนี้คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือมันจะมีตัว strap holder ที่สำหรับเก็บสายก็จะล็อกไปทำให้งานเรียบร้อยขึ้นสายก็ไม่ไปพันแล้วไปเกี่ยวกับอะไรทำให้สายชำรุดเสียหายง่ายนะครับ